สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็อยากจะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Red One จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดซานตาคลอสมีจริง แล้วก่อนวันคริสต์มาสแค่วันเดียวซานตาคลอสดันถูกลักพาตัวไป เมื่อเป็นแบบนั้นเขาลำเดฟพระเอกของเราผู้ที่เป็นถึงบอดี้การ์ดที่เก่งที่สุดในโลก เขาจึงใช้ทุกอย่างที่มีออกตามหาตัวซานตาคลอสเพื่อจะพาชายแก่คนนั้น กลับมาแจกความสุขให้ทันในวันคริสต์มาสให้ได้ แต่ทว่าการช่วยซานตาคลอสกลับมา มันก็เป็นอะไรที่โคตรอันตรายและก็ท้าทายมากๆ เนื่องจากดิฟก็ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูสุดโหดเป็นขโยง เรียกได้เลยว่าแทบจะต้องแลกชีวิตเพื่อจะเอาซานตาคลอสกลับมาเลย ซึ่งสุดท้ายแล้วดิฟเขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่ รวมถึงเรื่องราวการต่อสู้ของพวกเขา มันจะโคตรมันขนาดไหน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้ก็มีชื่อว่าแจ็คโอมาเล่ในวันคริสต์มาสครอบครัวของแจ็ครวมถึงเพื่อนๆของพวกเขาก็ได้มานัดเลี้ยงฉลองด้วยกันทว่าระหว่างที่พวกผู้ใหญ่กำลังสนุกกันอยู่ข้างล่างแจ็คที่เป็นเด็กสุดจะมือไวเขาก็ได้แอบขโมยกุญแจห้องเก็บของมาจากลุงเจ้าของบ้าน และพอได้กุญแจมาแล้วแจ็คก็ได้พาเพื่อนทั้งหมดขึ้นมาดูห้องเก็บของ โดยพอเปิดออกมาข้างในนั้นมันก็มีของขวัญอยู่มากมาย และในตอนที่เปิดประตูแจ็คก็ได้ทวงค่าขนมที่พนันกับเพื่อนเอาไว้ ซึ่งดูเหมือนว่าแจ็คจะพนันว่าซานตาคลอสไม่มีจริง โดยที่หลักฐานมันก็เป็นของขวัญที่พวกผู้ใหญ่ซ่อนเอาไว้ในห้อง หลังจากได้รู้ความจริง เด็กแต่ละคนก็เลยจ่อยกันไปตามระเบียบ แต่ยังไงซะลุงเจ้าของบ้านที่จับได้ว่าแจ็คมาทำอะไร เขาก็ได้บอกให้เด็กๆแยกย้ายกันไปซะ รวมถึงเขาก็ได้ปรามแจ็คเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปด้วย ถัดมาตัวหนังได้ตัดภาพมาอีก 30 ปีให้หลัง โดยในปัจจุบันแจ็คเขาก็ได้กลายเป็นชายวัยกลางคนที่ยังมือไวเหมือนเดิม เพราะว่าในตอนที่ไปซื้อกาแฟมากินตอนเช้า แจ็คก็ได้แอบขโมยหนังสือพิมพ์มาจากชายที่เดินสวน ชนิดที่ว่าหมอนั่นก็ไม่ทันรู้ตัวสักนิดไม่หนำซ้ำแจ็คในตอนโตยังแสบกว่าเด็กมาก เนื่องจากระหว่างที่เขากำลังเดินกินกาแฟไปเรื่อย ตัวแจ็คที่เหมือนจะต้องการอะไรบางอย่างในศูนย์วิจัยข้างหน้าเขา และด้วยความที่แจ็คเขาก็ได้มองเห็นพนักงานคนหนึ่งกำลังออกกำลังกายอยู่ตรงหน้าศูนย์พอดี พอเห็นแบบนั้นแจ็คก็เลยใช้หนังสือพิมพ์ที่ขโมยมาเมื่อกี้โยนไปตรงปลั๊กไฟพร้อมกับเทเหล้าลงไปเพิ่ม และสุดท้ายแจ็คก็ราดกาแฟลงไปที่ปลั๊กจนมันได้ทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร ไม่นานศาลาไม้ทั้งหลังก็เลยถูกไฟไหม้พวกผู้คนที่ออกกำลังกายอยู่ตรงนั้น ก็เลยพากันแตกตื่นอยู่เล็กน้อย ทางด้านแจ็คเขาก็เลยใช้โอกาสนี้นี่แหละ เดินเนียนเข้าไปหยิบบัตรพนักงานที่เธอวางเอาไว้ แถมในตอนที่รปภจะวิ่งเอาถังดับเพลิงเข้ามาดับไฟ แจ็คก็ยังปล่อยหมาที่มัดเอาไว้กับโต๊ะให้เจ้าตัวพวกนี้วิ่งไปชนกับรปภแถมตัวเขาก็ยังโยนถังดับเพลิงเข้าไปซ่อนในพุ่มไม้อีก ซึ่งด้วยความชุลมุนที่มันกำลังเกิดขึ้น แจ็คเขาก็เลยสามารถแอบเข้าไปข้างในศูนย์วิจัยได้อย่างง่ายดายและในตอนที่เขาเข้ามา ชายจอมแสบก็ได้แอบติดตั้งอุปกรณ์อะไรบางอย่างเอาไว้ หลังจากเสร็จงานเขาก็เดินกลับออกมาข้างนอก ทิ้งบัตรพนักงานลงถังขยะขโมยลูกอมของเด็กที่มองหน้ามากิน แล้วก็เดินกลับบ้านไปอย่างลอยหน้าลอยตา ราวกับว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลย ซึ่งถัดมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพสลับกลับมาที่เดฟพระเอกของเราที่กำลังทำหน้าที่คอยคุ้มกันเลสหรือว่าซานตาคลอสคนที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขา โดยที่ดิฟก็จะคอยจัดการเรื่องต่างๆให้กับเรดไล่ไปตั้งแต่ดูคิวเด็กๆที่จะเข้ามาคุยด้วยสอดส่องพวกนิสัยไม่ดีที่จะมาขโมยของ หรือแม้กระทั่งจัดการไล่ตะเพิดพวกที่เข้ามาป่วนเรดถือว่าดิฟเนี่ยเขาเป็นบอดี้การ์ดที่ครบเครื่องคนหนึ่งเลย และแล้วหลังจากที่เรดเขาเสร็จงานที่นี่ดิฟก็ได้พาเรดลงมาที่รถพร้อมกับที่เขาก็ได้แจ้งลูกน้องว่ากำลังพาเรดลงไปแล้วให้อุ่นเครื่อง icebreaker ได้เลย ระหว่างทางเรดกับดิฟก็ได้นั่งคุยกันมาตลอด นั่นก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าซันตาคลอสกับดิฟเนี่ยสนิทกันมากแค่ไหน และต่อมาหลังจากที่ดิฟได้พาเรดเดินทางมาถึงสนามบินที่เขาได้จอด icebreaker พอพวกเขาทักทายนักบินที่เฝ้าอยู่เสร็จทั้งสองคนก็ได้เข้ามาในโรงจอด และข้างในนี้มันก็มีกวางเรนเดียร์ตัวใหญ่ พร้อมกับรถลากประจำตำแหน่งของซานตาคลอสจอดเอาไว้ ไม่หนำซ้ำเจ้ากวางพวกนี้มันก็ยังไม่ใช่กวางธรรมดา เพราะว่าหลังจากที่นักบินได้เอาเครื่องบินเจ็ตบินเปิดทางให้แล้ว เรดเขาก็มาขับกวางเรนเดียร์คู่ใจ พาตัวเขาเองกับดิฟบินขึ้นฟ้าไปอย่างน่ามหัศจรรย์รวมถึงกวางพวกนี้ก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วิพวกมันก็สามารถพาเรดกับดิฟวาร์ปทะลุมาที่ขั้วโลกเหนือ จนทำให้ทั้งสองคนได้เดินทางมาถึงบ้านของซานตาคลอสเมืองสุดไฮเทคขนาดมหึมา ที่เรดเขาได้ใช้ที่นี่คอยจัดเตรียมของขวัญไปส่งมอบให้กับเด็กๆทั่วโลกนั่นเอง แต่ยังไงสาในตอนที่เรดเขาวาร์ปมาที่ขั้วโลกเหนือ ทางด้านแจ็คที่ก่อนหน้านี้เขาได้แอบประดิษฐ์อุปกรณ์เอาไว้ที่ระบบดาวเทียมตรวจจับแผ่นดินไหว ซึ่งอุปกรณ์ของเขามันก็สามารถตรวจจับสัญญาณของเรดเมื่อกี้ได้ ในตอนที่คอมของเขาแจ้งเตือนแจ็คก็เลยส่งต่อข้อมูลนี้ให้กับนายจ้างตัวเอง หลังจากส่งงานเขาก็เลยได้เงินค่าจ้างครึ่งหนึ่งกลับมา มันเลยทำให้แจ็คเขาโคตรจะดีใจ แต่มันก็แป๊บเดียว เนื่องจากนักชกที่เขาได้แทงพนันเอาไว้ หมอนั่นก็ถูกงัดหน้าจนแพ้น็อกไปแล้ว เงินค่าจ้างเมื่อกี้มันก็เลยหายไปในพริบตาเลย ส่วนทางฝั่งเรดกับดิฟหลังจากที่พวกเขากลับมาถึงบ้านแสนสุข ในตอนที่ลงจอด พวกเราก็จะได้เห็นว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่มนุษย์ เนื่องจากคนที่มาทำงานให้กับเรดมันก็มีทั้งโทลทั้งหมีทั้งคนแคระซึ่งที่เป็นแบบนั้นคงเป็นเพราะว่างานเตรียมของขวัญให้กับคนทั้งโลก มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่มนุษย์ทำได้เองอยู่แล้ว มีหนำซ้ำในวันคริสต์มาสที่เรดเขาต้องเดินทางไปทั่วโลก ถึงแม้จะเป็นซานต้ามาหลายร้อยปีทว่าเรดเขาก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอด และในระหว่างที่เรดเขากำลังวอร์มร่างกายอยู่นั้นดิฟบอดี้การ์ดคู่ใจของเขาก็ได้เดินเอาซองขาวเข้ามาให้ พร้อมกับสารภาพกับเรดไปว่าเขาจะขอลาออก ตอนแรกเรดที่ทำงานกับดิฟมานาน เขาเองก็ไม่เข้าใจและพยายามถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฝั่งดิฟก็เลยอธิบายว่าเขาน่ะชอบเด็กมากนะ แต่เขาไม่ชอบพวกผู้ใหญ่ที่ต่างพากันทำเรื่องไม่ดี โดยที่ไม่ได้รู้ร้อนรู้หนาวอะไรสักนิด ซึ่งที่ผ่านมาถึงแม้ดิฟจะหลับหูหลับตาลืมเรื่องนี้ไปได้ แต่พอมาปีนี้มันก็เป็นปีแรกที่รายชื่อของเด็กดื้อมันมีมากกว่าเด็กดี นี่แหละมันก็เลยทำให้ดิฟเขารับไม่ไหว ดิฟก็เลยบอกกับเรดว่านี่มันจะเป็นคริสต์มาสสุดท้ายของเขาแล้ว ซึ่งทางด้านเรดเขาก็เข้าใจ และเขาก็เคารพในการตัดสินใจของดิฟเหมือนกัน ซึ่งณช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง ตัวหนังก็ได้ตัดภาพสลับกลับมาที่คนกลุ่มหนึ่งที่พวกเขาเหมือนกำลังจะตามหาอะไรบางอย่างณขั้วโลกเหนือ ซึ่งหลังจากที่เดินเท้าสำรวจมาสักพักในท้ายที่สุดคนกลุ่มนี้ก็ได้เดินมาเจอกำแพง barrier ของบ้านซานตา และสิ่งนี้นี่แหละ มันก็เป็นสิ่งที่พวกเขาตามหามาตลอด พอเจอเขาแล้ว พวกเขาก็เลยไม่รอช้า รีบเจาะกำแพงเข้าไปข้างใน ฝั่งของดิฟด้วยความที่เขาก็อยากให้เรดเตรียมตัว หลังจากที่ล่ำลากันเสร็จดิฟเขาก็เลยลงมารำลึกความหลังข้างล่าง แต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้เห็นว่าห้องข้างบนน่าจะเกิดไฟลัดวงจรหรือเปล่า ดิฟเขาก็เลยบอกให้ลูกน้องไปตรวจสอบดูถ้าว่าพอนานเข้ามันก็มีชั้นอื่นดับไปอีกรวมถึงลูกน้องที่เขาส่งไปเช็คก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเลยดิฟที่รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีขึ้นมาเขาก็เลยเช็คว่าตอนนี้มีใครอยู่กับเรดไหมแต่ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีใครอยู่กับเรดสักคนและที่สำคัญไม่ว่าจะลองไปค้นห้องไหนก็ยังไม่เจอตัวซานตาคลอสของพวกเขาพระเอกของเราที่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดีตัวเขาเองก็เลยรีบขึ้นมาเช็คในห้องของเรดถ้าว่าพอขึ้นมามันก็มีแต่แก้วนมของเรดที่มันตกแตกอยู่ตรงพื้นแถมพอมองไปตรงระเบียงปรากฏว่ากลุ่มคนชุดขาวเมื่อกี้พวกมันที่เข้ามาลักพาตัวเรดก็เพิ่งจะลอยตัวลงไปขึ้นรถเมื่อกี้เลยหลังจากได้รู้ว่ามีคนบุกรุกเข้ามาเรดเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องตัวเองรีบตามรถคันไปส่วนตัวเขาก็ได้กระโดดจากตึกข้างบนหาทางวิ่งลัดเลาะตามรถคันนั้นไปเหมือนกันถ้าว่าถึงแม้ตอนนี้ดิฟจะตามมาทันแล้วเจ้าพวกกลุ่มคนปริศนาพวกมันก็ยังสามารถจัดการกับคนของเขารวมถึงก็ยังเอาตัวรอดออกไปจากเมืองได้อีกเมื่อไม่เหลือทางเลือกอื่นดิฟเขาก็เลยใช้เครื่องมือขยายส่วนที่เป็นเทคโนโลยีสุดล้ำของชาวขั้วโลกเหนือทำการขยายร่าง snowmobile ของเล่นเพื่อเอามาใช้ขับตามล่าไอ้พวกที่มันลักพาตัวเรดไปและในตอนที่ตามมาทันดิฟเขาก็ได้ขับตัดขึ้นไปบนภูเขาเพื่อจะทำให้หิมะข้างบนมันไหลลงมาทับเจ้าพวกนี้แต่จนแล้วจนรอดถึงแม้ว่าดิฟเขาจะใช้หิมะหยุดพวกมันได้ทว่าในตอนที่เปิดรถดูปรากฏว่าข้างในมันก็ไม่มีใครเลยซึ่งที่เป็นแบบนั้นมันก็เป็นเพราะว่าพวกกลุ่มคนปริศนาเจ้าพวกนั้นได้เอาตัวเรดขึ้นเครื่องบินหนีไปแล้วท้ายที่สุดหลังจากที่เรดหรือว่าซานตาคลอสถูกลักพาตัวไปโดยความที่อีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ามันก็จะถึงเวลาของวันคริสต์มาสที่เรดจะต้องออกไปแจกของขวัญให้กับเด็กๆทั่วทั้งโลกแต่ตอนนี้เนื่องจากซานตาคลอสก็หายตัวไปดิฟเขาเลยต้องทำทุกทางเพื่อเอาตัวเรดกลับมาให้ได้ระหว่างที่กำลังวุ่นโซอี้ผอ.ของมอราองค์กรลับที่จะคอยดูแลรักษาเรื่องตำนานของโลกเธอก็ได้ติดต่อมาหาดิฟเพื่อจะขอให้ดิฟตามตัวเรดกลับมาให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ไม่มีซานตาคลอสทั่วทั้งโลกคงจะต้องวุ่นวายมากแน่ๆซึ่งก็ถือว่ายังโชคดีที่ทางโซอี้เธอได้ลองให้พวกโทรไปเช็คดูจนได้รู้ว่าเมื่อไม่นานมานี้มันได้มีใครบางคนแอบเจาะเข้าระบบดาวเทียมตรวจจับแผ่นดินไหวซึ่งข้อมูลที่ได้มาจากพวกโทรดูเหมือนว่าหมอนั่นก็จะเป็น The Wolf แฮกเกอร์ในตำนานที่ถือว่ามีฝีมือที่สุดในโลกแล้วเบาะแสเดียวที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือหมอนั่นถ้าตามตัว The Wolf เจอฝั่งเราก็อาจจะได้รู้ว่าใครกันแน่ที่มันลักพาตัวเรดไปซึ่งทางด้าน The Wolf ที่ตัวจริงเขาก็คือแจ็คเขาที่เสียเงินพนันทั้งก้อนไปเมื่อคืนก็เอาแต่นอนเมาแอในอ่างไม่ได้เหลือคราบแฮกเกอร์ในตำนานสักนิดเช้าวันนี้ภรรยาเก่าของแจ็คได้โทรมาหาเขาเพื่อจะขอให้แจ็คไปรับลูกมาส่งบ้านแทนได้ไหมเพราะว่าเธอเองก็ติดเคสผ่าคลอดตั้ง2เคสในตอนแรกแจ็คเขาก็พยายามปฏิเสธบอกว่าติดงานทว่าหลังจากได้รู้ว่าอดีตภรรยาไม่ว่างจริงๆสุดท้ายก็ยอมมารับดิวลั่นลูกชายจนได้ซึ่งในตอนที่แจ็คก็ลงพาดิวลั่นไปส่งที่บ้านสองพ่อลูกก็ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ดิวลั่นถูกลงโทษแต่ยังไงซะด้วยความที่แจ็คก็เป็นตัวแสบเหมือนกันเขาก็เลยไม่ได้มีปัญหากับเรื่องของดิวลั่นแม้แต่น้อยไม่หนำซ้ำเขายังสอนแบบไม่ค่อยจะดีกับลูกชายไปอีกแถมในตอนที่อดีตภรรยาขอให้เขาช่วยมาหาดิวลั่นบ่อยๆได้ไหม แจ็คเขาก็รีบปัดเรื่องนี้ทิ้ง โดยบอกว่าตัวเองมีงานจะต้องกลับไปทำแล้วทว่าในตอนที่แจ็คกำลังเดินกลับเข้ามาในบ้าน มันก็ได้มีกลุ่มคนปริศนาเดินตามหลังเข้ามา แถมพอมองลอดเข้าไปในห้อง แจ็คก็ยังเห็นเงาใครไม่รู้อยู่ข้างในอีก พอมั่นใจว่าตัวเองกำลังถูกตามล่าแน่นอน ตัวแจ็คเขาก็เลยใช้ความคล่องแคล่วของตัวเองฉวยโอกาสจัดการกับชายที่กำลังจะเข้ามาเล่นงานเขา ซึ่งด้วยความคล่องแคล่วรวดเร็วของแจ็คเขาก็ยังพอจะรับมือกับชุดแรกได้ แต่พอได้เห็นว่ามีคนวิ่งเข้ามาเติมอีก แจ็คก็เลยปีนออกมาทางหน้าต่างแล้วก็ลูดเสาลงมาข้างล่างทว่าพอจะเปิดประตูลงไปชั้นใต้ดิน โซอี้ที่รู้ทันอยู่แล้ว เธอที่รออยู่ข้างหลังประตู ก็ได้ใช้ปืนบางอย่างยิงจัดการกับแจ็คจนทำให้ตัวเขานิ่งตัวแข็งไปเลย และพอโซอี้จะสามารถจับแจ็คได้ เธอก็เค้นถามแจ็คว่าเขาทำงานให้กับใคร รวมถึงเธอก็ได้ถามว่าเรดอยู่ไหน แต่ทางฝั่งแจ็คที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้สักนิดเพราะว่าเขาก็แค่ส่งงานต่อให้กับคนที่มาจ้าง ไม่ได้รู้รายละเอียดว่าเป็นการลักพาตัวใครไปที่ไหน หรือว่าคนที่มารับข้อมูลต่อจากเขาไปเป็นใครกันแน่ นั่นก็เลยทำให้พอไม่ได้เรื่องอะไร โซอี้เธอก็เลยพาแจ็คกลับไปที่ฐานของมอร่า แล้วมันก็ประจวบเหมาะที่ดิฟเขาตามมาถึงพอดี ดิฟเขาก็เลยเล่นบทโหด สั่งให้กาเซียเจ้าหมีตัวยักษ์ลูกน้องเขา เข้ามารัดตัวแจ็คเพื่อให้หมอนี่คายทุกอย่างออกมา สุดท้ายถึงแม้จะไม่รู้ว่าพวกนั้นเป็นใคร แต่เพื่อป้องกันตัวเองแจ็คก็แอบใส่เครื่องติดตามในระบบพวกมันเอาไว้ มันเลยทำให้เขาได้รู้ว่าตอนนี้คนที่ซื้อข้อมูลไปจากเขา ดูจากตำแหน่งเจ้านั้นน่าจะอยู่ที่เกาะอารูบา พอได้เบาะแสมาแล้วโซอี้เขาก็ได้ใส่เครื่องติดตามไว้ที่ตัวแจ็ค ถ้าเกิดหมอนี่หนีไปเธอจะได้รู้ว่าเขาอยู่ไหน รวมถึงด้วยความที่แจ็คเขาก็เป็นแฮกเกอร์แล้วก็นักแกะรอยที่เก่งที่สุด โซอี้เธอก็เลยมีความคิดจะให้แจ็คมาช่วยพวกเขา เนื่องจากถ้าเกิดเป็นแจ็คเขาคงจะสามารถตามแกะรอยเรดได้ ซึ่งด้วยความที่โซอี้ก็เสนอเงินให้มากกว่า2เท่า บวกกับที่ตัวดิฟแล้วก็กาเซียเข้ามาขู่ด้วย แจ็คเขาก็เลยจำใจยอมรับงานนี้ และต่อมาหลังจากที่ได้แจ็คมาร่วมทีม ดิฟพระเอกของเราก็ได้พาแจ็คขับเข้ามาในเมือง ซึ่งทั้งสองก็ได้เข้ามาที่ร้านของเล่นแห่งหนึ่ง ในตอนที่เข้ามาดิฟเขาก็เลือกของเล่นต่างๆ ติดมือมาด้วย รวมถึงเขาก็ยังสั่งให้แจ็คหยิบรถที่มันดูใช้งานได้มาด้วยเหมือนกัน แจ็คที่ไม่เข้าใจว่าดิฟเจ้าของเล่นมาทำไม เขาก็เลยเลือกหยิบคันที่มันเท่ที่สุดมา และแล้วหลังจากที่ทุกอย่างครบดิฟก็ได้พาแจ็คเดินทะลุเข้าประตูบางอย่าง ซึ่งพอผ่านประตูนี้มา ปรากฏว่าทั้งสองคนก็ได้มาโผล่ที่ร้านของเล่นบนเกาะอารูบากันเฉยเลยมิหนำซ้ำในตอนที่ออกมาจากร้านดิฟก็ยังใช้อุปกรณ์ที่แขนเขาขยายรถสปอร์ตของเล่นที่แจ็คเขาหยิบมา ในตอนที่ได้เห็นแจ็คก็เลยงงเป็นไก่ตาแตกโคตรๆเนื่องจากเขาเองก็ไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อน ว่ามันจะมีอะไรแบบนี้อยู่บนโลกจริงๆ แต่ยังไงซะมันก็ไม่เหลือเวลาให้แจ็คเขาอึ้งแล้ว เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี่เองทางฝั่งกลุ่มคนปริศนาที่จับตัวเรดไป หญิงสาวที่เป็นหัวหน้า เธอคนนี้ก็มีชื่อว่าไกลา และก็ดูเหมือนว่าเธอจะรู้จักกับเรดที่เป็นซานตาคลอสมานานแล้ว ส่วนเหตุผลที่ทำให้เธอจับตัวเรดมา มันก็เป็นเพราะว่าเธอจะใช้พลังงานจากตัวเรดเพื่อเอาพลังนี้มาใช้สร้างลูกแก้วบางอย่าง โดยไกลาเธอก็มีความมุ่งมั่นจะใช้ลูกแก้วพวกนี้เอาไปจัดการกับพวกคนที่มีรายชื่อในสมุดเด็กดื้อ เนื่องจากถ้าเกิดคนแบบนี้มันลดลงไป มันก็จะเหลือแต่พวกคนดีที่มีชื่อในสมุดเด็กดีเท่านั้น เรียกได้เลยว่าไกล่าเธอคงอยากให้โลกเหลือแต่คนดี แต่ยังไงซะด้วยความที่ลูกแก้วพวกนี้มันก็เป็นตัวก๊อปปี้ก่อนจะเริ่มลงมือไกล่าเธอก็เลยต้องลองทดสอบดูก่อน ระหว่างนั้นทางด้านดิฟแล้วก็แจ็คพวกเขาที่ขับรถมาถึงชายหาดแจ็คก็ได้โชว์ skill มองจุดด้อยคนอื่นให้กับดิฟได้เห็น คนแรกเนี่ยแต่งงานมีลูกแล้วแต่ยังหลีสาวอยู่เลย โดยที่ดูจากรอยแหวนตรงนิ้วมือเขา ต่อมาคนที่ 2 หมอนี่ก็ตั้งใจจะหลอกเอาเงินเพื่อนตัวเอง จากท่าทีที่หมอนี่มันหัวเราะดังเป็นพิเศษ และสุดท้ายมีใครบนหาดนอกจากพวกเขาบ้าง ที่ใส่รองเท้ามาเที่ยวทะเล หมายความว่าหมอนั่นที่มันใส่เหมือนกัน เขาก็ต้องมาทำงานไม่ได้มาเที่ยวอยู่แล้ว และเจ้าพวกนั้นนั่นแหละคือคนที่พวกเรากำลังตามหา จากรอยสักแจ็คก็ได้บอกว่าคนพวกนี้คือกลุ่มเดทพวกบอดี้การ์ดที่รับหน้าที่คุ้มกันแอคเตอร์ชายอีกคนหนึ่งที่กำลังควงสาว ซึ่งแอคเตอร์ก็เป็นคนที่ซื้อข้อมูลต่อไปจากเขา หลังจากได้เห็นว่าเป้าหมายอยู่ตรงหน้าดิฟก็ไม่รอช้ารีบเดินตรงเข้าไปหาแอคเตอร์แต่พวกกลุ่มเดทก็ได้เข้ามาขวางเขาเอาไว้ แถมพวกนี้ก็ยังชักอาวุธเตรียมเข้ามาจัดการกับดิฟอีก ฝั่งดิฟที่ตอนแรกก็เตือนไปแล้วว่าถ้าเกิดไม่อยากเจ็บตัว ก็ปล่อยให้เขาไปหาแอคเตอร์ซะเห็นแกว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสเขาเองก็จะไม่ทำอะไรรุนแรงมากถ้าว่ากลุ่มเดทมันก็หัวเราะเยาะไม่สนอะไรอยู่แล้ว นั่นก็เลยทำให้พอเปิดฉากการต่อสู้ดิฟเขาก็เลยใช้เทคโนโลยีของขั้วโลกเหนือ ย่อขยายร่างตัวเองมุดหนีไปมา และจากความได้เปรียบเรื่องขนาดตัว ที่ถึงแม้จะตัวเล็กแต่แรงก็ยังเยอะเหมือนเดิมดิฟก็เลยจับตัวเจ้าพวกนี้ฟาดแล้วก็หักทิ้งเป็นขนม สุดท้ายพอจัดการกับพวกบอดี้การ์ดได้หมด ด้วยความที่แอคเตอร์มันก็กลัวว่าจะซวยไปด้วย และอีกอย่างตอนแรกแอคเตอร์ก็เตือนพวกเขาว่าลูกค้าคนนั้นเธออันตรายมากนะ ขนาดที่ว่าไม่สามารถเอ่ยชื่อเธอได้เลย ในเมื่อพูดไม่ได้ดิฟก็เลยบอกให้เขาเขียนชื่อลงที่ทรายแอคเตอร์เขาก็เลยเขียนชื่อของไกล่าออกมา จังหวะนั้นเองแจ็คก็ถามว่าชื่อไกล่าหรอ นั่นก็เลยทำให้พอสิ้นสุดคำพูด ความซวยจากแจ็คมันก็เบียนพวกเขาทันที เพราะว่าทางฝั่งไกล่าที่แท้จริงแล้วเธอเป็นแม่มดร้าย ไม่ว่าใครก็ตามบนโลกถ้าเกิดเอ่ยชื่อเธอ เธอก็จะรับรู้ตำแหน่งของคนที่เอ่ยนามทันที ซึ่งจากคำพูดของแจ็คเมื่อกี้ไกล่าเธอก็เลยใช้เวทมนต์ดำของตัวเอง เข้ามาควบคุมร่างของแอคเตอร์ และในตอนที่เธออยู่ในร่างของมานี่ไกล่าก็ได้กล่าวทักทายดิฟที่ไม่ได้เจอกันมานาน รวมถึงเธอก็ยังยอมรับไปตรงๆเลย ว่าเป็นเธอเองนี่แหละที่ลักพาตัวเรดมา ตอนนี้เรดเขานอนหลับปุ๋ยให้เธอดูดพลังงานมาใช้อยู่ ไกล่าได้บอกว่าเธอจะเป็นคนลงมือจัดการ เรื่องที่เรดกับดิฟไม่ยอมทำมาตลอดหลายร้อยปีนี้ ซึ่งไอเรื่องที่ว่ามันก็คือเธอจะกำจัดคนที่มีรายชื่ออยู่ในสมุดเด็กดื้อให้มันหมดโลกไป และสำหรับดิฟที่จะมาขัดขวางเธอ ไกล่าก็ได้ส่งอสูรสโนว์แมนปีศาจร่างน้ำแข็งตัวยักษ์3ตัวมาจัดการกับพวกเขา นั่นก็เลยทำให้ทันทีที่ดิฟเขาเห็นเจ้าพวกนี้ ดิฟก็บอกให้แจ็ครีบพาแอคเตอร์หนีไป เพราะว่ายังไงแอคเตอร์ก็เป็นเบาะแสเดียวที่พวกเขามีอยู่ในตอนนี้ทว่าถึงแม้แจ็คจะพาแอคเตอร์วิ่งหนีออกมา แต่เจ้าสโนว์แมนที่เหลืออีก 2 ตัวก็ยังตามมาเล่นงานพวกเขา ที่สำคัญจากดาบน้ำแข็งที่ถือมาด้วย ไม่ว่าจะฟันโดนอะไร ทุกอย่างก็กลายเป็นน้ำแข็งไปหมด หรือถึงแม้จะถูกดิฟฟาดร่างขาดครึ่ง พวกมันก็ยังลุกกลับมาต่อตัวเองได้เป็นเหมือนเดิม จากความโหดของพวกสโนว์แมนณตอนนี้ทั้งตัวดิฟแล้วก็แจ็คก็เลยเข้าตาจนสุด สุดท้ายพวกเขาที่ต้องหนีเอาตัวรอดเหมือนกัน ก็เลยไม่ได้เหลือเวลาคอยดูแลแอคเตอร์ หมอนี่ก็ได้ถูกสโนว์แมนเล่นงานจนร่างทั้งร่างแข็งไปแล้ว แต่ยังไงซะก่อนจะแข็งตามแอคเตอร์ไปด้วย ดิฟเขาก็ดวงดี เพราะว่าเขาก็เจอทางจัดการกับพวกสโนว์แมนด้วยการดึงแครอทออกจากจมูกของพวกมัน ซึ่งในตอนที่ดิฟจัดการกับสโนว์แมนตรงหน้าตัวเองไปได้ ฝั่งแจ็คเขาก็ได้ใช้ถังแก๊สระเบิดร่างเจ้าสโนว์แมนที่กำลังตามฆ่าเขา และเจ้าตัวสุดท้ายที่อีกแค่ไม่ถึงเอื้อมมันก็คงจะแช่แข็งแจ็คเหมือนกับแอคเตอร์ ปรากฏว่าดิฟก็เข้ามาถอดจมูกพวกนี้ช่วยแจ็คได้ทัน ในท้ายที่สุดทั้งสองคนก็เลยรอดตายจากสมุนของไกล่ามาได้ ส่วนทางด้านไกล่าเธอเองที่กำลังทดสอบลูกแก้ว เธอก็ได้ให้ลูกน้องเอาลูกแก้วไปซ่อนไว้ในรถของคนที่มีรายชื่อในสมุดเด็กดื้อ ซึ่งทันทีที่คนคนนี้จับลูกแก้ว ปรากฏว่าร่างของเขา มันก็ได้ถูกขังอยู่ในลูกแก้วของไกล่า แต่มันก็ผิดพลาด เพราะว่าลูกแก้วมันไม่ได้กลับมาหาไกล่าด้วย พอเห็นว่าลูกแก้วมันยังทำงานไม่เหมือนกับตัวต้นแบบ ไกล่าที่โกรธจัดก็ได้สั่งให้ลูกน้องรีบแก้เรื่องนี้ และรอบหน้าถ้าเกิดมันยังคงผิดพลาดอีก ฉันจะไม่ทดสอบกับคนอื่น แต่จะทดสอบกับพวกแกนี่แหละ หลังจากนั้นตัวหนังก็ได้ตัดสลับกลับมาที่ดิฟแล้วก็แจ็คด้วยความที่ตอนนี้แอคเตอร์เบาะแสเดียวก็ตัวแข็งไปแล้ว ในตอนแรกที่ตั้งใจจะมาถามเรื่องทั้งหมดกับแอคเตอร์มันก็เลยไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างทว่าก่อนหน้านี้ไกล่าก็ได้ใช้เวทมนต์มาหาพวกเขาดิฟก็เลยขอให้โซอี้ตรวจสอบดู ว่าช่วงนี้มีการใช้เวทมนต์แบบไม่ขออนุญาตบ้างหรือเปล่า เพราะไม่แน่มันอาจจะเป็นร่องรอยของไกล่าก็ได้ทางฝั่งโซอี้เธอก็เลยให้ลูกน้องลองเช็ค และเธอก็ได้เจอเข้ากับร่องรอยการใช้เวทมนต์ที่เยอรมัน ซึ่งที่นั่นมันก็เป็นเขตอำนาจของแคมปัส น้องชายบุญธรรมของเรดหรือว่าซานตาคลอสทว่าในอดีตแคมปัสกับมอราก็เคยทำสัญญากันเอาไว้ ว่าจะไม่มีการล้ำเส้นเข้ามาเกี่ยวข้องกันเด็ดขาด จากเรื่องนี้ดิฟเขาก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวเขากับแจ็คจะไปหาแคมปัสเอง และพอตกลงกันได้ว่าจะไปที่ไหนกันต่อ ดิฟเขาก็พาแจ็ควาร์ปเข้าประตูมาโผล่ที่เยอรมันอีกรอบหนึ่งซึ่งในตอนที่มาถึงดิฟก็ได้หันมากำชับกับแจ็คว่าห้ามแตะต้องของทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับแคมปัส เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรากำลังจะเจอ มันก็ล้วนเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติทั้งนั้น แถมระดับแคมปัสที่เป็นถึงราชาปีศาจยังไงพวกเขาสองคนก็รับมือไม่ไหวอยู่แล้ว ด้านแจ็คเขาก็ตอบรับปากว่าตัวเองจะไม่ทำอะไรมัวซั่ว และถัดมาทั้งสองคนก็ได้เข้าประตูวาร์ปทะลุข้ามมายังดินแดนนรกที่เป็นอาณาเขตของราชาปีศาจแคมปัส ตอนแรกที่มาถึงพวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับมารนรกก่อนเลย ซึ่งตัวดิฟเขาก็ได้ใช้ไก่ของเล่น แปลงสภาพมันให้เป็นไก่จริง โยนออกไปล่อเจ้าหมานรกสองตัวนั้นให้วิ่งไปทางอื่น พอเจ้าหมาวิ่งไปแล้ว ทั้งสองคนก็ได้เดินตรงเข้ามาในปราสาทข้างใน แต่แล้วยังไม่ทันที่ดิฟเขาจะได้ทำอะไรเลย จู่ๆมันก็มีเสียงเห่าดังกระหึ่มรอบๆตัวพวกเขา พร้อมกับที่ไม่นานนักก็ได้มีปีศาจหลายตัวเข้ามาจับดิฟแล้วก็แจ็คเอาไว้ ซึ่งในตอนที่เจ้าปีศาจได้ค้นตัวแจ็คปรากฏว่าหมอนี่ก็แอบขโมยเหรียญทองเหรียญหนึ่งของแคมปัสใส่กระเป๋าไป นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อกี้สัญญาณเตือนมันถึงดัง เรียกได้เลยว่าความมือไวของแจ็คเนี่ยก็พาดิฟซวยไปด้วยเลย ซึ่งถัดมาหลังจากทั้งสองคนถูกพาตัวไปขัง ไม่นานปีศาจที่เป็นลูกน้องของแคมปัสก็ได้พาทั้งสองคนเข้ามาหาแคมปัสในงานเลี้ยง โดยณตอนนี้แคมปัสก็กำลังเล่นตบหน้ากับลูกน้อง ที่มีชื่อเรียกว่าแคมปัสชนะอยู่ ซึ่งด้วยความที่เขาก็เป็นถึงราชาปีศาจร่างเบ้อเร่อแค่ตบหน้าทีเดียว ปีศาจตัวนั้นก็ถึงกระเด็นไกลไปหลายเมตรเลยทว่าถึงแม้แคมปัสกำลังเล่นสนุกอยู่ แต่ตัวดิฟที่กำลังเครียดเขาก็ถามว่าเรดอยู่ที่นี่ไหม และถึงแม้แคมปัสจะบอกว่าเรดไม่ได้อยู่ดิฟก็ได้ถามต่อว่าทำไมเมื่อไม่นานมานี้มันถึงมีสัญญาณเวทมนต์ของไกล่าที่นี่ตัวเธอที่เคยร่วมมือกับแคมปัสในอดีตโดยทั้งสองคนก็ได้ออกให้ทำให้ผู้คนบนโลกหวาดกลัวจะได้ไม่มีใครกล้าทำเรื่องไม่ดีแต่ณปัจจุบันแคมปัสก็ได้เกษียณตัวเองแล้วก็ได้ลงโทษพวกมนุษย์ด้วยการไม่ออกไปสร้างความหวาดกลัวให้กับพวกมันเอาแต่แค่เล่นสนุกอยู่ในนรกของเขาแคมปัสเขาได้อธิบายว่าที่ไกล่ามาหาตัวเองนั่นก็เป็นเพราะว่าเธออยากจะได้ของขวัญที่เคยมอบให้กับแคมปัสคืนโดยสิ่งนั้นมันก็คือลูกแก้วที่ชื่อว่า The Glass Graphy ดูเผินๆอาจจะเป็นแค่ลูกแก้วหิมะธรรมดาแต่ที่จริงมันคือของที่เอาไว้ใช้สำหรับลงโทษแถมมันก็ยังเป็นการลงโทษที่รุนแรงมากๆด้วยทว่ายังไงซะตัวเขากับไกล่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วอีกอย่างการที่ตัวดิฟละเมิดสัญญาของเขากับมอราเขาก็ควรจะได้รับโทษเรื่องนี้เหมือนกันแคมปัสได้หันไปคุยกับแจ็คว่าแกน่ะไปได้แต่คารัมดิฟนักรบคนนี้ต้องอยู่กับเขาไปบอกพวกมอราเกี่ยวกับเรื่องนี้ซะและฉันก็จะแนะนำให้แกรีบวิ่งหนีไปด้วยเพราะถ้าช้าแกอาจจะไม่ได้กลับไปข้างบนเหมือนกันทว่าตัวแจ็คที่ไม่ต้องการหนีไปคนเดียวตัวเขาก็เลยปิ๊งไอเดียโคตรแสบตะโกนท้าแคมปัสให้ราชาปีศาจอย่างแคมปัสมาแข่งเกมตบหน้าอย่างแคมปัสชนะกับดิฟบ้างโดยแจ็คก็ได้เซมแคมปัสว่าข้างนอกดิฟก็ได้บอกกับเขาว่าตัวเองสามารถตบหน้าชนะแคมปัสได้แบบง่ายๆถ้าแคมปัสคิดว่าตัวเองเจ๋งหรือว่าไม่ได้กลัวดิฟก็มาลองกันสักตั้งไหมล่ะซึ่งมันก็ได้อยู่แล้วที่แคมปัสจะตกลงเนื่องจากตัวเขาที่เป็นถึงราชาปีศาจก็มั่นใจในพละกำลังตัวเองที่สุดต่างจากฝั่งดิฟลิบลับที่รู้ตัวดีอยู่แล้วว่าเขาจะไปสู้แคมปัสได้ยังไงและมันก็จริงเพราะว่าในตอนที่แลกกันตบดิฟเขาก็ทำได้แค่เพียงให้แคมปัสหันหน้าเท่านั้นแต่พอตาแคมปัสเขาก็ได้ตบดิฟจนหัวทิ่มพื้นไปเลยแถมถ้าเกิดเขาไม่ออมแรงเอาไว้ป่านนี้ดิฟก็คงจะหัวหลุดไปแล้วด้วยแต่ยังไงซะในการตบกันรอบที่2ในจังหวะที่ดิฟกำลังจะง้างมือตบแจ็คก็ได้ใช้ความมือไวของตัวเองแอบขโมยกำไลของชาวขั้วโลกเหนือที่ก่อนหน้านี้ลูกน้องของแคมปัสได้ยึดเอาไว้เอากลับมาใส่ที่แขนของดิฟและพอดิฟเขาได้แรงชาร์จเพิ่มจากกำไลเขาเองก็สามารถตบแคมปัสร่วงได้เหมือนกันโดยในจังหวะชุลมุนนี่แหละทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันจัดการกับลูกน้องของแคมปัสซึ่งดิฟก็ได้ขยายร่างหุ่นยนต์ของเล่นมาช่วยอีกแรงหนึ่งท้ายที่สุดทั้งสองคนก็ได้รอดตายจากแคมปัสไปได้อย่างฉิวเฉียดและหลังจากที่กลับมาที่โลกได้ตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าไกล่ากำลังจะทำอะไรดิฟกับแจ็คก็เลยจะไปตามสืบเรื่องนี้จากลูกแก้วหิมะทว่าในตอนที่กำลังขับรถกลับไปหาโซอี้จู่ๆมันก็มีเปียโนจากไหนไม่รู้มาโผล่ตรงกลางถนนไม่หนำซ้ำในตอนที่เดินไปดูว่าเปียโนตรงหน้ามันคืออะไรดิลล่าเนี่ยลูกชายของแจ็คก็วิดีโอคอลเข้ามาโวยวายพ่อตัวเองที่ไม่ยอมมาดูโชว์เล่นดนตรีของเขาแถมก็ยังส่งของขวัญโง่ๆจากไหนไม่รู้มาให้อีกส่งลูกแก้วหิมะแบบนี้มาเห็นว่าเขาเป็นเด็กหรือไงแต่ปรากฏว่าทันทีที่เดลลันหยิบลูกแก้วหิมะมาอยู่ในมือพริบตาร่างของเด็กหนุ่มก็ได้หายไปซึ่งแจ็คกับดิฟก็รู้ดีว่าลูกแก้วหิมะที่ว่ามันคงจะวาร์ปตัวดิวลันไปขังที่ไหนสักทีหนึ่งด้วยความเป็นห่วงลูกชายตรงเปียโนมันก็มีลูกแก้วอีกลูกหนึ่งวางอยู่เหมือนกันแจ็คเขาก็เลยตัดสินใจหยิบลูกแก้วนั้นและก่อนจะถูกวาร์ปเขาก็ได้ฝากให้ดิฟบอดี้การ์ดตรงหน้าตามมาช่วยเขาด้วยพอถูกวาร์ปไปแล้วปรากฏว่าทั้งตัวแจ็คและก็ดิวลันทั้งสองคนก็ได้ถูกขังอยู่ในลูกแก้วหิมะกลายมาเป็นคอลเลกชันเด็กไม่ดีของไกล่าไปแล้วดิฟที่เห็นแจ็คหายไปต่อหน้าต่อตาเขาก็เลยติดต่อบอกให้โซอี้รู้เรื่องนี้เพื่อที่ว่าจะได้ให้โซอี้ตามแกะรอยตำแหน่งของแจ็คจากอุปกรณ์ที่เคยติดตั้งเอาไว้ ทว่าพอลองเช็คดูโซอี้ก็ไม่เจอตำแหน่งของแจ็คทางเดียวที่มันจะเป็นแบบนั้นมันคือการที่เขายังอยู่ในโดมที่เป็นบ้านของเรดดิฟที่คาใจเรื่องนี้เขาก็เลยติดต่อไปหาพาสิกภรรยาของเรดพระเอกของเราถามว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่พาสิกก็บอกว่าเธอกำลังอบมาคารูนคำตอบนี้นี่แหละมันก็เลยทำให้ดิฟรู้ตัวว่านี่คงไม่ใช่พาสิกตัวจริงเพราะว่าเรดเขาไม่ชอบกินมาคารูนมากๆอีกอย่างพวกแม่มดออกมันก็สามารถแปลงกายเป็นคนอื่นได้และถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆหมายความว่าตอนนี้โดมของเรดคงถูกยึดไปแล้วซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นอย่างที่ดิฟเขาคิดไว้จริงๆเลยเนื่องจากในเวลาเดียวกันนี้เองแจ็คกับดิวลันที่ถูกวาร์ปกลับมาที่โดมของเรดพวกเขาก็ได้เห็นว่าลูกน้องของไกล่ากำลังก๊อปปี้ลูกแก้วหิมะขึ้นมาเป็นล้านถ้าเกิดลูกแก้วพวกนี้ถูกเอาออกมาใช้รับรองได้เลยว่ามนุษย์คงหายไปครึ่งโลกแน่ๆแต่ยังไงซะด้วยความที่ลูกแก้วพวกนี้มันก็ถูกสร้างขึ้นมาเอาไว้ขังคนไม่ดีเท่านั้นนั่นมันก็เลยทำให้ในตอนที่แจ็คเขารู้สึกผิดและได้กล่าวขอโทษลูกชายตัวเองถึงเรื่องที่ผ่านมารวมถึงเขาก็ได้สัญญากับดิวลันไปว่าต่อไปนี้เขาเองจะเป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลกให้ได้สุดท้ายพอแจ็คเขากลับตัวกลับใจส่วนทางฝั่งดิวลันที่เข้าใจพ่อแล้วตัวเด็กหนุ่มก็เลยคิดไม่ดีกับแจ็คเหมือนกันหลังจากเคลียร์ปมในใจกันได้ลูกแก้วทั้งสองก็ได้แตกออกเนื่องจากพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ใช่คนไม่ดีอีกต่อไปแล้วในตอนที่ดิฟกับโซอี้ตามเข้ามาทั้งสองคนก็เลยมาเจอเข้ากับสองพ่อลูกที่เพิ่งจะออกมาจากลูกแก้วพอดีแล้วก็ก่อนที่ทั้งสี่คนจะหนีออกไปข้างนอกดิลลันก็บังเอิญได้ยินเสียงอะไรบางอย่างหลังประตูซึ่งพอที่เปิดออกปรากฏว่าข้างในก็เป็นพวกของกราเซียที่พากันมาซ่อนตัวจากไกล่าแม่มดมืดในห้องนี้ทว่าถึงแม้ตอนนี้ทุกคนจะรวมตัวกันได้แล้วแต่ตัวเรดที่ไกล่าจับตัวเอาไว้พวกเขาก็ยังพากลับมาไม่ได้มีหนำซ้ำอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้ามันก็จะถึงเวลาคืนคริสต์มาสอีฟแล้วเพื่อจะพาตัวเรดที่เป็นซานตาคลอสกลับมาทุกๆคนก็เลยร่วมใจกันบุกไปหาไกล่าถึงที่แต่ทางฝั่งไกล่าเธอก็ได้ให้ลูกน้องสู้ยื้อเอาไว้ส่วนเธอเองก็ได้ใช้ Ice Breaker ขนตัวเรดที่ยังนอนอยู่รวมถึงลูกแก้วหิมะทั้งหมดที่ก๊อปปี้มาได้หนีไปจากที่นี่ด้วยพวกกวางเรนเดียร์นี่แหละทว่าดิฟกับแจ็คที่เห็นทันทั้งสองคนก็ได้ตามขึ้นมาทว่าพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าแค่แจ็คกับดิฟทั้งสองก็ไม่สามารถสู้แรงของแม่มดมืดอย่างไกล่าได้อยู่แล้วพวกเขาทั้งคู่ต่างถูกโยนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางแต่สุดท้ายด้วยความใจสู้ของแจ็คแล้วก็ดิฟมันก็ได้ทำให้ไกล่าที่ไม่ได้มาขับรถลากตัวรถลากก็เลยเสียหลักพุ่งเข้าไปชนกับเสาข้างทางนั่นก็เลยทำให้เธอพลัดตกสะพานโคตรจะสูงลงไปข้างล่างทว่าเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้นเนื่องจากไกล่าเธอก็ได้เผยร่างปีศาจของตัวเองที่เป็นร่างแม่มดขนาดยักษ์ปีนกลับขึ้นมาข้างบนจะให้พวกเขาสู้กับเธอในร่างจริงยังไงก็คงจะสู้ไม่ไหวแต่ในตอนนั้นเองแคมปัสน้องชายของเรดก็ได้ขี่ยานมาช่วยพวกเขาและก็ดูเหมือนว่าแคมปัสเขาจะรู้จักวิธีรับมือกับไกล่าเป็นอย่างดีเนื่องจากเมื่อก่อนทั้งสองคนก็เคยมี something กันแต่ปรากฏว่าถึงแม้จะมีแคมปัสมาช่วยเรื่องมันก็ผิดคาดอยู่ดีเพราะว่าพวกเขาก็ยังไม่สามารถรับมือไกล่าได้ขนาดที่ว่าถูกไกล่าใช้หางฟาดกระเด็นกันไปคนละทางเลยแต่แล้วในจังหวะที่ทุกคนกำลังเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่นี้ในที่สุดเรสซานต้าของพวกเขาก็ฟื้นขึ้นมาและในทันทีที่เรสฟื้นเขาก็ตะโกนเรียกกวางเรนเดียร์ตัวเองกลับมาซึ่งณตอนนี้ไกล่าก็กำลังพะวงกับดิฟอยู่พอดีนั่นก็เลยทำให้เธอไม่ทันระวังตัวก็เลยได้ถูกพวกกวางเรนเดียร์ชนกระเด็นตกลงมาในที่ใส่ลูกแก้วและเนื่องจากเธอเองก็เป็นคนไม่ดีตัวลูกแก้วมันก็เลยดูดเธอเข้าไปขังข้างใน ซึ่งพอทุกคนสามารถจัดการกับไกล่าได้แล้ว ทางด้านเรดเขาก็ได้กล่าวขอบคุณแคมปัสน้องชายตัวเอง หลังจากนั้นทุกคนก็กลับมาเตรียมตัว เนื่องจากตอนนี้มันก็ถึงเวลาคืนคริสต์มาสอีฟคืนที่ซานต้าอย่างเรดต้องออกมาแจกของขวัญทั่วทั้งโลกแล้ว หลังจากที่เตรียมตัวเสร็จเรดพร้อมกับลูกทีมมากความสามารถ พวกเขาก็ได้ออกมาแจกของขวัญตามบ้านต่างๆ แบบที่โคตรจะเร็วแล้วก็ชำนาญมากๆ จนกระทั่งพอพระอาทิตย์ขึ้น เรดก็ทำหน้าที่ซานตาคลอสของตัวเองเสร็จพอดีทางฝั่งแจ็คกับดิวลันสองพ่อลูกที่เฝ้าดูอยู่ พวกเขาทั้งคู่ก็เลยอึ้งกับสิ่งตรงหน้า ส่วนทางด้านดีฟก่อนหน้านี้ที่เขาตั้งใจจะเกษียณจากงานคริสต์มาสแต่ทว่าหลังจากที่เขากับแจ็คเพิ่งจะช่วยกันกู้คริสต์มาสกลับมาได้ ตอนนี้เขาเองก็รู้ตัวแล้ว ว่าเขานั้นคงจะต้องเป็นบอดี้การ์ดและก็ผู้ช่วยเรดต่อไป และสุดท้ายนี้หลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างมันจบลงไปอย่าง happy ending ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับหนังเรื่อง Red One โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.3 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato 90%เลยนะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชื่นชอบคลิปนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆซีรีส์สนุกๆมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึง nof กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ